แม่ อย่างนี้พี่น้อง พี่น้อง อุ้ย ปลาไหล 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 อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ปลาไหลพี่น้อง เดี๋ยว โอ้ย ผมจะถือแม่เบ็ดคันนี้หน่อย โอ้ย ทันบ่เนาะ ข้าวขาดเด้อ ข้าวเอ้ย โอ้ย ยังไงเลยพี่น้อง โอ้ บิดแล้ว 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 โอ้ อื้อหือ พัน โอ้ ข้างเลยล่ะพี่น้อง โอ้ แน่นเปี้ยเลย อื้อหือ มันเพิ่งถูก บ่ได้เอามีดเอาหยังมาพี่น้อง อย่า อย่า อย่าขาด ขอร้อง อย่าขาด อย่าขาด อุ้ย อย่าขาด อย่าขาด อย่าพัน อย่าพัน เดี๋ยวจะออก เดี๋ยวจะออก โอ้ อย่าขาด อย่าขาด อย่า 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 โอ้โห กอหญ้า กอหญ้าหรือกอเขาบ่นี่ นี่ล่ะ นี่ล่ะ เบ็ดข่อยเด้ เบ็ดหาย เย้ โอ้ เย้ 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 เว้ย พี่น้อง โอ้ บักใหญ่เลยครับผม โอ้ ยังใหญ่ครับ ยังใหญ่ เว้ย ถ้าเกิดมาซ่านี่ขาดครับผม โอ้ โอเคครับ โอเค โอเค ขอเก็บ ขอเก็บ บ่ยอมลงอีก บ่ยอมลงอีก เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้โห เบ็ดนี่สุดยอดครับ ที่เอาอยู่นี่ ต้องกัดครับผม โอเคครับ